เอามาเกริ่นเลยนะครับว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรเรื่องหลังนี่อันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายของ หัวข้อ Theory of Computation นะครับผมอ่านหรือยัง นะนะครับจะเป็นหัวข้อสุดท้ายของ Theory Theory of Computation แต่ มันจะเป็นอะไรที่เรียกว่าอะไรดีมันมีความลึกของมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ไม่เปิดมาแล้วตะลุยตะลุยตะลุยเหมือนเมื่อกี้เลยเพราะว่า มันจะเหมือนแบบสอนเสร็จคุณก็ไม่ได้อะไรเลย นะครับก็ต้องมาสอนใหม่ แล้วก็สอนใหม่สามรอบแล้วก็เหมือนไม่ได้อะไรเลยอยู่ดีนะครับนั้นก็ เราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนแนวทางนิดนึงครับโอเค อ่ะมามามาดูเป้าหมายของเราก่อนนะครับเป้าหมายปลายทางของเรา เป้าหมายปลายทางแล้วนะเราอยากจะพิสูจน์ว่า เราอยากจะพิสูจน์ว่ามี บางปัญหาที่ เราไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการแก้ได้โอเคไหมฮะ เราจะบอกว่ามีบางปัญหาที่คอมพิวเตอร์แก้ไม่ได้ อันนี้คือเราพิสูจน์ข้อจำกัดของคอมพิวเตอร์ใดๆที่เราจินตนาการได้เลย นะฮะ โอเคไหมฮะเราจะบอกว่ามันมีบางปัญหานะ ถ้าคุณบอกว่าคอมพิวเตอร์ทรงพลังแก้ได้ทุกอย่างอ่ะไม่จริงมันมีบางอันที่มันทำไม่ได้แน่ๆเพราะฉันจะพิสูจน์ให้ดูประมาณนี้ นะครับ แต่ทีนี้ คำพูดเนี่ย มันมีมันมีความไม่ชัดเจนอยู่นิดนึงครับ โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนเป้าหมายเรานะครับเป้าหมายเรา นะเป้าหมายเรานะก็คือ พิสูจน์ว่ามี บางปัญหา ที่คอมพิวเตอร์ ไม่สามารถ แก้ได้ ก็คือแก้คือ solvable นะครับประมาณนี้ มีบางปัญหาที่คอมพิวเตอร์ไม่สามารถแก้ได้ โอเค เริ่มน่าสนใจไหม ไม่น่าสนใจเลยอ่ะโอเคกลับบ้าน ทีนี้เอ่อ การจะบอกว่ามีมีปัญหาที่คอมพิวเตอร์ไม่สามารถแก้ได้เนี่ย มันมันมีความซับซ้อนนิดนึงครับคือคุณจะบอกว่าแก้ไม่ได้เนี่ย แปลว่าคุณต้องแก้ทุกแบบแล้วใช่ป่ะลองทุกแบบยังไงก็ไม่ได้จะเขียนยังไงก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น การที่บอกว่าไม่มีไม่มีทางแก้ได้เนี่ยมันมันมันต้องพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์มันถึงจะแบบยืนยันคำนี้ได้เนาะ แต่ว่าประโยคนี้มันจะมีความกำกวมอยู่หลายจุดนะครับผมจะขีดให้คุณดู มีบางปัญหา ปัญหาคืออะไรปัญหาสังคมเหรอแก้ได้ไหมปัญหา การเมืองคอมพิวเตอร์แก้ได้ไหม ปัญหานี้เอาแค่ไหนอะไรคือปัญหา เนาะ อันที่สอง คอมพิวเตอร์แก้ได้ คำว่าคอมพิวเตอร์แก้ได้เนี่ยมีปัญหาตั้งแต่คำว่าคอมพิวเตอร์แล้วอะไรคือคอมพิวเตอร์ แล้วอะไรคือแก้ คอมพิวเตอร์นี่เป็นยังไง เหมือนเป็นโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเรานี่คอมพิวเตอร์ไหม ใช่ป่ะ iPad คอมพิวเตอร์ไหม โทรศัพท์คอมพิวเตอร์ไหม รถยนต์เป็นคอมพิวเตอร์ไหม รองเท้าเป็นคอมพิวเตอร์ไหม สมองมนุษย์เป็นคอมพิวเตอร์ไหม พารามีเซียมเป็นคอมพิวเตอร์ไหม พัดลมเราเป็นคอมพิวเตอร์ไหม เครื่องฉายโปรเจคเตอร์เป็นคอมพิวเตอร์ไหม เป็นป่ะ ไม่อาจจะเป็นหมดเลยก็ได้เนาะใช่ป่ะคือ คือคอมพิวเตอร์เราจะนับว่าอะไรบ้างว่าเป็นคอมพิวเตอร์ แล้วเวลาจะพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์อะเราต้องทำให้มันครอบคลุมทุกๆคอมพิวเตอร์ที่เป็นไปได้แล้วคอมพิวเตอร์ที่เรายังไม่เคยเห็นอะ มันจะอยู่ในนิยามนี้ไหม มันจะมีคอมพิวเตอร์ที่อยู่นอกนิยามที่เราจะใช้ไหม ถ้ามันมีคอมพิวเตอร์อยู่นอกนิยามที่เราจะใช้ ทฤษฎีบทเราก็ผิดดิคือมันไม่คลุมอ่ะคุณจะบอกไงว่ามันครบเนาะ แล้วแก้คืออะไร เพราะฉะนั้น concept โจทย์ที่เราตั้งเนี่ยมันมีความ ปวดกระบาลอยู่ในใจหลายเรื่อง ปัญหาคืออะไรจะบอกไงว่าอะไรคือปัญหาแล้วอะไรคือคอมพิวเตอร์ แล้วการที่คอมพิวเตอร์แก้ได้อะมันแปลว่าอะไรมันคืออะไร เนาะ ทีนี้ ผมจะให้คำตอบ คำถามเนี่ยแบบสั้นๆนิดนึงเราจะไม่ ถกเถียงกันเรื่องปรัชญาว่าทำไมมันเป็นเรื่องนี้นะครับ อันแรกก่อนปัญหาคืออะไร นะปัญหาคืออะไรอันนี้คงไม่ต้องเถียงอะไรมากเราเห็นมาเยอะแล้วปัญหา คือ อะไร ที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นเลยเราบอกว่าอันเนี้ยมันคือมันแทนนี่นี่นี่นะ เราใช้ตึ๊ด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 แทนสิ่งที่เป็นปัญหาของเรานะ คืออะไร language ครับ ใช่ป่ะ language คือเซตของ string ใช่ป่ะ เวลาพูดถึงปัญหาเนี่ยเราก็พูดถึง language ก็คือเซตของ string ที่คุณอยากจะตอบใช่ โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาปัญหาคือ language มีเซตของ string บางอันนะฮะที่ไม่มีคอมพิวเตอร์สามารถแก้ได้แปลว่าแปลว่าอะไร เดี๋ยวเราจะมองแบบนี้เนาะ คอมพิวเตอร์แก้ได้เนี่ยเราจะ เดี๋ยวเราจะเขียนเราจะใช้ความหมายแบบนี้ครับก็คือ มีคอมพิวเตอร์แก้ได้ก็คือมีเอ่อ มีโปรแกรม ภาษา Python ที่ แก้ได้ เดี๋ยวคำว่าแก้ได้เดี๋ยวเราไปว่าอีกทีแต่ไอเดียคือเวลาพูดถึงมีคอมพิวเตอร์แก้ได้ก็คือมีโปรแกรมเลยแหละมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่รับ string เข้าไป ถ้า string อยู่ใน language ตอบ yes ถ้า string ไม่อยู่ใน language ตอบ no โอเคไหมฮะคอมพิวเตอร์แก้ได้แปลว่ามีโปรแกรมคอมพิวเตอร์บางอัน ที่ ทุกๆ string ใน language โปรแกรมนั้นรับเข้าไปแล้วตอบ yes ทุกๆ string ที่มีอยู่ใน language โปรแกรมนั้นรับเข้าไปแล้วตอบ no เห็นไหมฮะแล้วโปรแกรมมันต้องจบการทำงานนะครับ คือถ้ารันไปเรื่อยๆไม่มีวันจบก็คือ ก็ก็ไม่มี output ใช่ป่ะแต่มันอาจจะรันนานชั่วฟ้า โลกแตกอะไรยังรันอยู่ก็โอเคแต่ว่าถ้ามีสักวันหนึ่งที่มันจะจบการทำงานก็โอเค เราไม่สนใจเรื่องว่าจะคิดนานคิดช้าอะไรแต่ว่าต้องคิดแล้วจบ โอเคไหมฮะคนที่คิดไปเรื่อยๆไม่มีวันจบ อันนั้นไม่นับนะครับไม่นับว่าแก้ได้เพราะว่ามันเราไม่รู้เลยว่ามันจะตอบเราไหมนะเพราะฉะนั้นถ้า คำว่าแก้ได้เนี่ยเดี๋ยวเราใช้คำว่า decide เพราะฉะนั้น ประโยคนี้นะฮะผมจะเขียนใหม่นิดนึงนะฮะ ผมจะเขียนใหม่นิดนึงเนาะ ทั้งหมดเนี่ยเราสนใจจะไปพิสูจน์ประโยคนี้ รายละเอียดเราค่อยๆงอกไปนะฮะแต่ว่าเราจะเขียนใหม่ตามที่เราเล่าวันนี้ก็คือเราจะบอกว่ามี language L นะฮะที่ ไม่มี โปรแกรมภาษา Python ใดๆ ที่ หนึ่ง รับ input แล้ว จบการทำงานเสมอนะฮะ จะ crash ก็ได้นะฮะ จบการทำงานเสมอ สอง for all string ใน W นะฮะ โปรแกรมภาษา Python ผมเขียนเป็น P แล้วกัน ทำไมต้องเป็นภาษา Python จริงๆภาษาอะไรก็ได้นะฮะโปรแกรมภาษา P ภาษา Python P ใดๆนะฮะที่ W ใน L นะฮะ P W เรียก P W ตอบ yes แล้วก็ for all W ที่ไม่อยู่ใน L นะฮะ P W ตอบ no นะประโยคที่เราต้องการจะพิสูจน์คืออันนี้ มีภาษาบางอันที่ไม่มีโปรแกรมภาษา Python ใดๆ ที่ โปรแกรมต้องจบการทำงานตลอดห้ามติดลูป รับ input แล้วต้องต้องตอบ คุณรู้แน่นอนว่ามันต้องตอบโอเคไหมฮะ มันห้ามแบบกูเนียน จะตอบเฉพาะชอบ ไม่ได้นะฮะ ต้องตอบตอบ yes หรือ no string ที่อยู่ใน language ตอบ yes string ที่ไม่อยู่ตอบ no ห้ามนิ่ง เห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งที่เราจะแสดงพิสูจน์วันนี้ ซึ่งอาจจะไม่จบ อาจจะพิสูจน์ไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่เดี๋ยวเราจะพัฒนาเครื่องมือ เราจะพัฒนาเครื่องมือให้คุณพิสูจน์ของแบบนี้ได้ เราจะสามารถพิสูจน์ได้ว่า ปัญหานี้ ไม่มีโปรแกรม Python ใดๆที่ แก้มันได้ ไอ้คำว่าแก้มันได้เนี่ย คือ ทำสามอย่างนี้ได้ ก็คือหนึ่งคือ สามอย่างนี้นะฮะ ถ้าคุณเป็นมีคุณสมบัติสามอย่างเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นดีไซน์นะฮะคือต้องจบการทำงานห้ามติด loop นะฮะ ของที่อยู่ใน language ตอบ yes ของที่อยู่นอก language ตอบ no นะครับ ถ้าทำแบบนี้ได้เราถือว่ามันแก้ได้ ตัวอย่างของโปรแกรมภาษา Python ที่แก้ปัญหาต่างๆ ก็เยอะแยะเลยครับ รับ จำนวนเต็มตอบว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า คุณก็เขียนโปรแกรมได้ใช่ไหมเขียน Python ได้อะไรได้ นะครับ โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเราจะ เราสนใจแต่เรื่องแบบนี้ ทีนี้ก่อนจะไปไกล ถามว่าทำไมต้องเป็นโปรแกรมภาษา Python ทำไมต้องใช้เป็นเป็นโปรแกรมภาษา Python รู้ไหมครับ อะไรนะ คุณจะได้รู้สึกอ๋อมันใกล้ตัว จริงๆภาษาอะไรก็ได้ ภาษาบ้าๆบอก็ได้ C ก็ได้ นะ ทีนี้ผมจะ spoil นิดนึงหนึ่งคำ จริงๆไอ้โปรแกรมภาษา Python เนี่ย สมัยก่อนที่เขาพิสูจน์ theorem นี้กันนะคนพิสูจน์ก็ Turing เนี่ยนะครับ Turing ก็บอกว่าไม่มีคอมพิวเตอร์ใดๆใช่ป่ะคำว่าคอมพิวเตอร์ Turing เนี่ยก็คือ เขาก็ตอนนั้นมันยังไม่มีคอมพิวเตอร์เลยเขาก็โมเดลสิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่เขาไม่ได้เรียกเองนะที่คนต่อไปเรียกว่า Turing Machine นะ คือโปรแกรมภาษา Python เนี่ยอีกหน่อยมันจะเทียบเข้ากับสิ่งที่เรียกว่า Turing Machine ซึ่งเราจะได้ดูรายละเอียดนิดหน่อยนะ Turing Machine อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ แบบนามธรรมที่ทำนู่นทำนี่ได้เนาะ Python โปรแกรมโปรแกรมภาษา Python เนี่ยก็คือ simulate ตัว Turing Machine ได้ Turing Machine ก็ simulate โปรแกรมภาษา Python ได้ ถ้าเราเชื่อตรงกันว่าถ้า ถ้ามีโปรแกรมคอมพิวเตอร์แก้ปัญหาอะไรก็ตาม เราสามารถเขียนมันได้ด้วยภาษา Python ประโยคนี้มันจะ make sense คือ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาอะไรก็ได้ เป็น Python นี่แหละ ชิวๆนะแก้ได้หมด ถ้าอะไรแก้ได้ก็แก้ได้ด้วย Python ได้ มันอาจจะรันช้าสุดๆก็ได้นะ เทียบกับภาษาเครื่องหรืออะไรก็ว่าไป แต่ว่ามันถ้ามันรันจบมันก็จะรันจบโอเคไหมฮะ เป็นภาษาอะไรก็ได้นะฮะ ขอให้มันมีคุณสมบัติก็คือเขาเรียกว่า Turing complete Turing complete คือ เออ มันมันรัน simulate Turing machine อะไรก็ได้ ถ้าคุณ simulate Turing machine ใดๆก็ได้ ก็ใช้แก้ปัญหาอะไรก็ได้นะฮะ ภาษาที่เป็น Turing complete เนี่ย นอกจาก Python แล้วก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ทีนี้เพื่อให้คุณตื่น ผมจะแนะนำภาษาสองสามอันให้คุณ ฮือฮาเล็กน้อย ถ้าใครสนใจก็ไปลองเขียนได้ด้วยนะฮะ มี grader มีอะไร อันนี้ก็เป็นภาษาที่เป็น Turing complete นะครับ ก็คือคือ มีคอมพิวเตอร์แก้ปัญหาอะไรได้ไอปัญหานี้ก็แก้ได้ด้วยโปรแกรมที่เขียนในภาษานี้นะครับ หน้าตาของภาษามันจะเป็นแบบนี้นะครับ มี syntax โง่ๆนี่ครับ ขยับนู่นขยับนี่บวกบวกลบลบนะฮะ ภาษาโปรแกรมก็ตัวโปรแกรมก็หน้าตาแบบนี้นะครับ มีแต่ข้างหลังเป็นคอมเมนต์นะครับ มีแต่แบบเปิดเปิดปิดปิดบวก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 ลบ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 ยายยายยายบวกบวกนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับคือนี่โปรแกรมอันนี้สำหรับเอ่อ นี่คือเขาเขาเพื่อให้คุณอ่านง่ายเขาก็จะเว้นเว้นให้มันสวยๆถ้าเกิดเขียนตรงๆก็หน้าตาแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ทำอะไรเหรอ อันนี้เดี๋ยวนะ print hello world เนี่ยภาษา Brainfuck ถ้าคุณอยากเล่นผมมีตัว simulator ครับ นี่ครับมี มีโจทย์ด้วยนะครับ มี simulator ให้ด้วยนะครับ มีโจทย์ด้วย สำหรับเทอมหน้าถ้าใครมาเรียนวิชา problem solving ด้วยกันนะครับ นี่ print hello นะครับมีโค้ด เขียนโปรแกรมรับเลขหนึ่งตัวบวกเลขนะครับคำนวณคูณค่าอะไรนะครับ มีถ้าใครว่างจัดอยากอยากฝ่าฟันก็ว่ากันไปได้ครับ มีตัว simulator ด้วยนะครับ โปรแกรมชื่อ Brainfuck นะครับ เนี่ยนะครับ บี ซี บี เค บี เอฟ ซี เค นะครับอ่าโอเค นี่ภาษาแรกนะครับ เพราะฉะนั้น โอเค Brainfuck นี่ก็เป็นหนึ่งในตระกูลเอ่อ ตระกูลภาษาที่เขาเรียกว่าภาษาประสาทแดกนะครับ ซึ่งมีเป็นสิบเลยนะครับ Esoteric นะครับ มีภาษาชื่อ White Space นะครับ อันนี้ก็น่าจะ Turing Complete เหมือนกันนะครับ White Space ก็คือโปรแกรมแม่ง เขียนด้วย space หมดเลยนะครับ แต่นี่คือครับ คือโปรแกรมมันจะจะสีขาว ดูไม่ออก มีแค่ space tab แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ เนี่ยโค้ดมันจะเป็นแบบนี้สีสีหน้าตาแบบนี้เนาะ อ่ะแต่ทั้งหมดนี้ครับ หลังจากเราพาทัวร์ทั้งหมดเนี่ยมันมันผูกกันด้วย ส่วนใหญ่มันผูกกันด้วยคำนี้ครับ ก็คือ Turing Complete ก็คือว่า ถ้าภาษาอะไรก็ตามสามารถจำลองการทำงานของสิ่งที่เรียกว่า Turing Machine ได้ เอ่อเราเราจะเชื่อกันว่า มันแก้ปัญหาอะไรที่คอมพิวเตอร์แก้ได้ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่า มันมี assumption ที่เราเชื่อตรงกัน หรือไม่ตรงกันก็แล้วแต่นะครับที่ที่ว่า Turing Machine เนี่ย concept Turing Machine เนี่ยมัน มันเอ่อ concept Turing Machine เนี่ยมัน มัน capture คือมัน มัน capture คำว่าการคำนวณไว้แล้ว อะไรที่คำนวณได้จะสามารถคำนวณได้ด้วย Turing Machine นะครับก็ แต่ว่าในที่นี้ของเรากลับมาของเราก่อนเนอะ ของเราวันนี้และ พฤหัสนี้ด้วยนะฮะอะไรที่แก้ปัญหาได้ อะไรที่คอมพิวเตอร์แก้ปัญหาได้ เราจะสมมุติว่ามีโปรแกรมภาษา Python แก้ปัญหานั้น เห็นไหมฮะถ้าเราจะบอกว่า ปัญหานี้แก้ไม่ได้ด้วยคอมพิวเตอร์ เราก็จะพิสูจน์ว่าไม่มีโปรแกรมภาษา Python ใด ๆ ที่แก้ปัญหานี้ได้ โอเคไหมฮะ ซึ่งถามว่ามันจะพิสูจน์ของแบบนี้ได้ไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้แผนเรา